ในที่สุดเราก็ได้เล่นเนื้อเรื่องใน patch ล่าสุดของเกม Honkai Impact third สักทีแม่แต่ว่ากว่าจะมีเวลาเล่นนี่ก็ล่อไปท้าย patch ซะแล้วอะนะ และเดี๋ยวในวันนี้เรามาพูดถึง feeling หลังเล่นเนื้อเรื่องใน patch แปดจุดสี่ จบกันดีกว่า โดยที่เรื่องราวใน patch นี้ก็จะเป็นเรื่องราวหลังจากที่พวกของเฮเลียและโคลาเลียเนี่ยสามารถกำจัดภัยพิบัติเงาได้ และก็ออกมาจากระบบได้อย่างปลอดภัยกันทุกคน โดยหลังจากที่ออกมาจากระบบแล้ว ก็จะเข้าสู่ช่วงพัก relax ของทุกคนบนยานไฮเปอเรียน สิบเอ็ด โดยที่ในฉากนี้อาจจะดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ข้างในมันเนี่ยเต็มไปด้วยความอบอุ่นของทุกคนบนยานเลยนะครับผม แต่ในความสบายใจของทุกๆคนบนยานไฮเปอเรียน สิบเอ็ด นั้น ตัวละครอย่าง Dream Seeker ของเรานั้นกลับรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งยังทบทวนคำพูดที่ได้พูดคุยกับวีต้าก่อนที่จะออกมาจากระบบ โดยที่ใน part นี้เราก็ยังจะได้รับรู้ถึงข้อมูลของคอมพิวเตอร์ควอนตัม และได้มีการอัปเดตถึงสถานภาพของเคียน่าที่ในตอนนี้ในโลกความเป็นจริงเคียน่านั้นยังคงหลับไหลอยู่ โดยรวมแล้วใน patch นี้ผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างอบอุ่นหัวใจจริงๆนะครับผม แต่ช่วงสุดท้ายของ patch ใครที่ได้เล่นไปแล้วคงจะรู้ดี แม่งคือพระเจ้าดาวอาฆาตกูแม่งสุดยอดจริงๆอะและนางทำให้ผมรู้ว่าไม่ว่าผมจะเป็นใคร หรือไม่ว่าผมจะทำไปเพื่ออะไร ผลสุดท้ายปลายทางของมันคือการเกย์เซนาเดีย คือเคียน่าเนี่ยยังเกย์แบบน่ารักนะ แต่พอเป็นไอเรียล่าเนี่ยแม่งเกย์แบบบ้าคลั่งเลยอะแต่ก็นั่นแหละนะครับผมน่ารักดีนะครับผมเหมือนจะเป็นเสน่ห์ของเกมนี้ไปแล้วด้วยซ้ำนะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่จ้ะ